ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ช่วยชีวิตฉันให้ฉันรอด ตอนนี้ฉันกลับมาเป็น Titan Speakerman เวอร์ชั่นโคตรหล่อแบบปกติแล้วเอ้ยไม่มีอะไรทำไปเล่นน้ำดีกว่า ไอ้ท่านผู้ชมโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันว่ายน้ำอยู่ดีๆไฟช็อต <laughs> ไอ้ไฟช็อตฉันอีกแล้วโอ้ไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไฟช็อตฉันละเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องแต่งกายเวอร์ชันใหม่กันเลยโคตรเท่บอกเลยจัดไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมในตัวแรกเดี๋ยวผมจะพากลายเป็น Big Speakerman เออตัวนี้ผมคิดเองนะคือผมไปหาเครื่องแต่งกายมาเว้ยมันเหมาะมากมันเหมาะเหม็งกันมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผมหนึ่งสามห้าแปดหกสองสองสองสี่เจ็ดสองประมาณนี้เป็นเสื้อ จะลากเสียงทำไมวะ มันจะเป็นกางเกงนะครับผมหนึ่งสามหกเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสามสามขออภัยเมาส์บังเมื่อกี้อืมแล้วมันจะเป็นส่วนหัวนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สองห้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หกประมาณนี้อืมผมต้องที่รูปตรงนี้ลบออกอะไรก็ว่ากันไปลบทรงผมออกต่อมาจะเป็นลำโพงด้านหลังจะเป็นหนึ่งสามห้าหกเก้าสองศูนย์เก้าหนึ่งสามเจ็ดประมาณนี้อืมเป็นไงโคตรแมทโคตรเหมือนให้เปลี่ยนตัวเราเป็นสีขาวแบบนี้ได้ป่าวะเออลองเปลี่ยนไปแขนขาวแบบนี้ดิท่านผู้ชม เออมันจะเป็นต้องใส่แขนดำก็ได้เออ Big Speakerman ฉันคิดขึ้นเองตัวนี้ <laughs> ที่เหลือเหมือนข้างบนนะไม่เหมือนแค่ลำโพงสองอันที่อยู่ด้านหลังเฮ้ยเขาคุยกันภาษาอะไรไม่ได้ภาษาอาหรับิกใช่ป่ะด้านไหนวะว่าแต่เขาอยู่ไหนกันหมดปะเนี่ย <laughs> ผมยังไม่เจอเขาเลยโอ้มีแต่บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมดูดิทำไมมันดูเงียบๆวะ <laughs> เฮ้ยแต่ฉันเจอเจ้าแม่สาวน้อยถือขวานเขาจะไปทำร้ายใครไหมเนี่ยพวกเธอคุยอะไรกันฉันอ่านไม่ออกฉันขอโทษ <laughs> ฉันขอโทษอย่างแรง <laughs> เอ้ยตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาอีกผมเจอทั้งอาหรับิกทั้งภาษารัสเซียเลยท่านผู้ชมโอ้ไม่ โอ้โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าแม่สาวน้อยแกทำอะไรนี่เดี๋ยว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 โอ้ยไม่ฉันเวียนหัวแกมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้โอ้โหผมเจอผู้หญิงที่ปกป้องผมได้แล้วท่านผู้ชมเธอกล้ามใหญ่มากโอ้ไม่เขาจะต่อยหน้าผมไหมเนี่ยอ้าวเขาตัวเล็กละอ้าวแนวไหนวะเนี่ย <laughs> ฉันจะเข็นนายเข้าคุกไป นอนอยู่นี่นี่สักแป๊บสงบสติอารมณ์ไปซะ นี่เขาเขาลุกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมอ้าวติดคุกอะดีเฮ้ ข้อหายืนแอคในเมือง <laughs> แกคิดจะแหกคุกใช่ไหมเอาทำไมเขาหันหน้าไปคุยกับฝาผนังวะ <laughs> พวกแกมายืนอะไรอยู่นี่ฮะลมควันสักหน่อยไหมลมควัน ผมปล่อยควันไปแล้วท่านผู้ชมไม่นี่ <laughs> ควันนี่ปิดหมดเลยท่านผู้ชมนะโอ้ my god เอ๊ะทางนี้ทำไมรถคว่ำมาให้เราช่วยหรือเปล่าเรามีรถสไลด์นะ นายสนใจให้เราเอารถสไลด์ไปส่งศูนย์ซ่อมรถไหมเราบริการถึงที่แล้วบริการฟรีด้วยนี่ดูดิไอ้รถทำไมมันคว่ำมันท่านผู้ชมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายคุณผู้หญิงเลยเนี่ย โอ้เขาแจกเงินท่านผู้ชมไม่เขาแจกเงินผู้หญิงคนนี้ ไอ้แกจะมายิงฉันไม่ได้นะแกยิงฉันไม่ตายหรอกฉันคือ Speakerman สุดหล่อเท่ยกป้ายเลย stop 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 หยุดหยุดหยุดแกหยุดซะโดยดีไอ้แกมีเงินเหรอฉันก็มีเงินเหมือนกับแกนั่นแหละนี่ฉันมีเป็นเข่งเลยนี่นี่ฉันมีเออเขาให้เงินผมท่านผู้ชมโว้เขาสายเปย์นี่หว่าพ่อหนุ่มหน้าใสคนสายเปย์ใส่แว่นดำสุดหล่อแห่งเมืองบลูเฮเวนกับเจ้าแม่สาวน้อยกำลังร้องไห้อยู่ <laughs> เอ้ยสวัสดี เดดพูลปะเนี่ย เดดพูลนายกำลังจะนอนใช่ไหมนายใส่ชุดนอน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปกันเลย มาท่านผู้ชมดูตัวต่อมาเดี๋ยวผมจะพากลายเป็น Titan Speakerman เวอร์ชั่นที่โดนส้วมควบคุมแบบไฟช็อตแบบเจ็ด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 แบบไฟช็อตเยอะมากเออประมาณนั้น <laughs> เครื่องแต่งกายเยอะมากเลยนะอันนี้ ถ้าใครอยากแต่งก็รอมันเยอะจริงๆท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย <laughs> อย่างแรกเป็นเสื้อนะครับผมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดหกประมาณนี้อืมเสื้อเสื้อมันจะเป็นกางเกงนะครับผมหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเจ็ดสามห้าประมาณนี้อืมต่อมาจะเป็นส่วนหัวลำโพงนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สามเจ็ดสามเก้าแปดเก้า สามศูนย์เก้าประมาณนี้ลบทรงผมออกเหมือนเดิมอืมประมาณนี้เออมาจะเป็นลำโพงตรงอกนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้าสี่ประมาณนี้อืมไฟช็อตโคตรเยอะเลยอันนี้แค่ย่อยๆนะท่านผู้ชม อันนี้อะไรวะไม่รู้หนึ่งสี่สามเก้าศูนย์หกศูนย์สี่เจ็ดสองแปดเออจะเป็นลำโพงด้านหลังโอเคขออภัย <laughs> ต่อมาจะเป็น jetpack นะท่านผู้ชมหนึ่งสามหกหนึ่งศูนย์หกห้าสองหกศูนย์สี่ประมาณนี้ jetpack ต่อมาจะเป็นไฟช็อตลำโพงด้านหลังหนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่เก้าหกเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งประมาณนี้เห็นไหมมันจะเป็นลำโพงข้างหลังเราที่มีไฟช็อตนิดนึงเห็นไหมเอออันนี้จะเป็นไฟช็อตทั้งตัว <laughs> สายไฟฟ้า สายฟ้าแลบของเราหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าเก้า เจ็ดศูนย์เก้าเก้าสองประมาณนี้เห็นไหม <laughs> เออลืมเปลี่ยนสีผิวอ่ะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้อืมยังไงเวอร์ชันไฟช็อตของเราโอ้โคตรเท่เลยท่านผู้ชมดูดิจะดูอีกทีมันก็เหมือนเชือกฟางยังไงไม่รู้ <laughs> เออมันก็เหมือนไฟช็อตอยู่แหละใช่ไหมล่ะเออถ้าใครชอบก็ลองมาแต่งกันได้จัดไปเอ้ก็ทำอะไรเออมีแต่ผู้หญิงนี่หว่าเมืองนี้ท่านผู้ชมโว้ ว้าวมีแต่ผู้หญิงนี่หว่าฉันก็เป็นชายชาตรีคนเดียวในกลุ่มผู้หญิงสาวสวยสุดเซ็กซี่หน้าสถานีตำรวจนะดิใช่ไหมเอ้ยแต่มีชายชาตรีอยู่คนหนึ่งว่าเขาทำไมเดินอะไรนี่เขามีประกายสีม่วงๆตามตัวเขาด้วยโอ้ my god นี่เราลองมาสำรวจเมืองด้านนี้ดีท่านผู้ชมอู้มีแต่บ้านหลังสวยๆเลยเว้ยท่านผู้ชมดูดิโอ้มีแต่บ้านหลังสวยๆเลยใช่ไหมเลยพวกเธอเขาทำอะไรกันวะเอ้ก็จีบกันปะเนี่ยก็พิมพ์ภาษาอะไรวะ <laughs> ภาษาสเปนปะเนี่ย หรือภาษาอะไรโปรตุเกสเหรอใครรู้ก็บอกผมด้วยนะท่านผู้ชมก็พิมพ์ภาษาอะไรกัน เอ้ยแต่ทำไมธนาคารโดนปล้นท่านผู้ชมมีชายขี่ม้าสองตัวน่าจะอยู่ในแบงค์สองคนหรือเปล่าแต่คนร้ายน่าจะหลบหนีไปแล้วเขาได้ทิ้งม้าสองตัวไว้หน้าธนาคารตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมาท่านผู้ชม ตำรวจชุดแดงกำลังมากำลังมาตรวจค้น คุณตำรวจคุณตำรวจโดริโทสคุณไปดูธนาคารมันโดนปล้นนะ คุณได้ยินผมพูดมาเนี่ยเฮ้ย คุณตำรวจ ผมไม่เห็นผู้ร้ายว่ะ ผมเห็นแต่ผมมาถึงธนาคารมันระเบิดเลยคุณตำรวจทำไงดีวะ คุณตำรวจวิ่งไปไหนคุณจะวิ่งไปไหนคุณถือปืนมาคุณจะยิงใครให้คุณตำรวจคุณบ้าอำนาจอีกแล้วเหรอ ไม่นะคุณจะเอาปืนมายิงโดยพลการไม่ได้คุณไม่เจอโจรน่ะฉันไม่ใช่โจรฉันแค่เดินผ่านเฉยๆโอ้โหคุณตำรวจใจร้ายใจดำมาท่านผู้ชมตัวต่อมาเดี๋ยวผมจะพากลายเป็น Titan Speakerman ร่างที่หายดีแล้วไม่มีไฟช็อตแล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยชีวิตฉัน <laughs> โอเคเราจะมาแต่งกันเลยท่านผู้ชมจัดไปอย่างแรกเป็นเสื้อนะครับผมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดหกประมาณนี้นะครับผมจัดไปต่อมาจะเป็นกางเกงนะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามแปดเจ็ดสามห้าประมาณนี้ อืมแล้วก็ส่วนหัวนะจ๊ะส่วนหัวจะมีตรงกลางนะท่านผู้ชมจะเป็นหนึ่งสี่สามเจ็ดห้าสามสี่หกสองสี่หกประมาณนี้ก็ทรงผมลกก็เอาออกประมาณนั้นต่อมาจะเป็นลำโพงด้านหลังนะท่านผู้ชม หนึ่งสี่สามแปดสามสี่แปดแปดหนึ่งสามสองประมาณนี้เห็นปะโอ้แบบใหญ่เลยฉันจะบินได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันต่อมาจะเป็นลำโพงตรงกลางนะท่านผู้ชม หนึ่งสี่หนึ่งไม่ใช่ หนึ่งสี่สี่สองสามศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหกศูนย์ประมาณนี้ตรงกลางหน้าอก อืมประมาณนี้แล้วก็ jetpack นะท่านผู้ชม jetpack หนึ่งสามหกหนึ่งศูนย์หกห้าสองหกศูนย์สี่ประมาณนี้ jetpack ด้านหลังผมตัวที่ทาสีแล้วก็เปลี่ยนสีผิวเป็นสีดำน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะเครื่องแต่งกายวะส่วนใครอยากได้ปืนนะท่านผู้ชมอันนี้ใส่ไม่ได้เสียดายเหมือนกันแต่ผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะก็มาลองซื้อกันเอา <laughs> หนึ่งสี่สี่สองสองเก้า ห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดประมาณนี้มันใส่ไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้ลองซื้อมาใส่ดูโอเคนี่ฉันก็กลายเป็น Titan Speakerman เวอร์ชันหายป่วยเวอร์ชันหายดีแล้วฉันกลายเป็นคนดีแล้วฉันไม่ใช่คนเลวแล้วฉันจะไปช่วยเหลือทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบนเนี่ยอย่างเช่นคนเนี้ยเขาน่าจะรถเสียหรือเปล่าสตาร์ทไม่ติดมาจอดรถกลางถนนเฮ้ยเบคอนนายจะมาจอดรถกลางถนนไม่ได้แบบนี้นะเว้ยนายเป็นตำรวจนะเว้ยเดี๋ยวเราจะเอารถสไลด์ยกนายไปซ่อมอ้าวนายไปไหนอ่ะ เรานึกว่ารถนายพังนะเนี่ยฮะ เฮ้ยเบคอนนายเลิกงานแล้วเหรอเมื่อกี้เราเห็นนายขี่รถตำรวจอยู่ไม่ใช่เหรอขอนั่งเล่นบ้านนายได้ปะเรามาดีเบคอนเราไม่ทำอะไรนายหรอกเฮ้ยว่าแต่นายเลิกงานแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเพิ่งบ่ายโมงนะนายเลิกงานเลยเหรอ <laughs> เอ้ยเบคอนเราถามหน่อยดิหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่วะเบคอน เบคอนนายไม่คุยกับเราอีกแล้ว นายไปไหนออกไปไหนเบคอนเฮ้ยเบคอนไปไปทำงาน ไปไปเออ ออกเวรไงเบคอนเราสำรวจเมืองบรูคเฮเว่นเราเมื่อไหร่มันจะอยู่ในสถานการณ์สงบสักทีว่าแต่นายจะพาเราไปไหนนี่เบคอนเฮ้ยมีใครขี่รถถัง โอ้ my god เมืองนี้โดนทหารควบคุมมันเลยไหนเจ้าคือใครกันแน่โอ้บ้านหลังนี้เป็นบ้านใครท่านผู้ชมเขียนว่าสวาดด้วยหน่วยสวาดใช่ไหมเนี่ยฉันเข้าไปด้วยได้เปล่าโอ้ my god ฉันมาดีฉันมาดี เป็นบ้านฐานทัพเลยนะเนี่ยเป็นคุกนี่หว่า ฉันขอเข้าไปบ้านแกได้เปล่าฉันมาดี ฉันมาดีฉันมาดี สวัสดีนายพลฉันคือ Titan Speakerman ผมคือนาธานฉันคือนาปลัง <laughs> จะไปทำนาแล้วผมแต่ช่วงนี้นาปี ผมอยู่กองทัพเรือ เอฟ ซี ผมใส่เสื้อขนาดนี้เขายังรู้จักผมเหรอ เฮ้ยไม่นะเราตัวปลอม <coughs> เราสำลักควันนาย <coughs> นายเอาควันอะไรมาในสีม่วงๆเนี่ยเฮ้ยไม่ฉันเจอ Titan Speakerman ตัวเดียวกันกับฉันเลยโอ้ my god ตัวจริงๆอะไรวะ <laughs> ตัวจริงๆผมรู้พี่ต้นตัวจริงเจอทุกวันเลยเขาบอกเขาเจอทุกวันเปิดประตูให้ได้ไหมอะไรวะด้านนู้น มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Titan Speakerman และตัวอะไรต่างๆก็ว่ากันไปถ้าใครชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองมาแต่งดูกันได้นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปดูนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเฮ้ยฉันเจอ Titan ที วี Man วะเราไม่ได้เจอกันนานเลย Titan ที วี Man Titan ที วี Man โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย